โอ้โห อะไรวะปลาช่อนเนี่ย
ไหน
ข้างในเคยกัดนะ
ตรงนี้อ่ะ
นู่นข้างในนู่น
โอ้ย ปกติเด็ดเลยล่ะตรงนี้
นะ
ใช่
ข้างในอะนะกัดข้างในอะนะ
ใช่ หรือว่ากัดข้างในเลย แต่ตรงนี้คือเด็ดเลยตรงนี้
น่ากัดจริงๆเลย
ระยะ สวย เอาสิ
ไม่โดนเหยื่อพี่ ผมชอบมากไอ้ซุ้มเนี่ย
เก็บท้ายก่อนใช่ไหม
ตุ้ม มันน่าจะมีใหญ่ๆซ่อนอยู่นะ มันน่าอยู่มากเลย มันเป็นไปได้ไงมันไม่อยู่
ซุ้มรับแขกจริงๆด้านซ้าย
นี่มันต้องชนหรือเปล่าถึงจะกัด ไม่ชนตะลิ่งไม่กัด
สวย
สัตว์ แม่งกัดจริงๆผมเนี่ย
จริงๆได้กัดเต็มๆด้วยนะ
มันวิ่งย้อนมาพี่ ผมไม่ได้กอหามันด้วย แม่งใส่เลย น่าจะกอหามันก่อน อุ้ยเหี้ยใหญ่ด้วยยู
ออกทางโน้น
เมื่อกี้ใหญ่มากนะ ตัวเดียวกันนั่นแหละผมว่า แม่ง 4-5 โลอ่ะ เนี่ยผมบอกเลย
ร้อนสามใจแข็งชิบหายเลย
สีดำเหรอ แดกสีดำเหรอ
ใจแข็งจัง
แดกสีดำเหรอ แดกสีดำตายเลยเนี่ย
น่าจะออกแล้วออกเลย
ตัวเล็กกันนะ
ได้กัด
ไอตัวใหญ่นี่กัดยาก
ลอยเผลอพอดีในไม้เดียวเลย
ตัวเล็กกัดอีกแล้วอ่ะ ตัวใหญ่ไปไหนวะ เฮ้ย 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 ตัวเล็กปล่อยไป
อยู่ไหม
โอ้โห เฮ้ยมันดึงหางเฉยๆพี่มันไม่ หางขาดแน่นอนเลย ไม่ต้องครับพี่
ฮะ
ลุยมากนะ
ฮะลุยได้เหรอ เอา
ดัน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  ดันดันดัน เดี๋ยวมันจะหนีซะก่อน อะไรวะ มันอยู่ในเลยอ่ะ
โอเคมันนะพุ่งออกมาออกมากัดข้างนอกเลยนะไม่ตับใต้ซุ้มเลย
เนี่ยดูดิ อะไรวะเนี่ย
ยังไงจ้า
อุ้ย มีตัวอยู่พี่
เอา มันอยู่นี่ก็ตกปลานี่ ของชอบมันด้วย เอาสิ โอ้ยทำไมไม่วัดอ่ะ
ไม่โดนไม่อยู่ไม่โดน
ไม่โดนเหรอ เอาผมนึกว่าสายวิ่งอยู่โถ
อะไรวะไม่เคยได้ช่อนสนามชัยกับเขาเลยเนี่ย
เอาเด้
เอ้ยเหี้ย อะไรของกูวะ
วัดนี่
พี่รักมาเลย ไอ้เหี้ย
หายได้ทอนมาก
โอ้ยใหญ่โอ้ย
เอามาดึงออกมา เอามาเอาออกมา อยู่ไหมยังอยู่ใช่ไหม
อยู่ อยู่อยู่อยู่
เอาอย่าอ่อนให้มัน
อยู่อยู่ เดี๋ยวนะ มันพันไม้อยู่
ตึงให้มันตึงไว้อย่างนั้นนะครับเดี๋ยวมันก็ถอยมาเองอ่ะ
ใหญ่อยู่นะ
แค่หย่อนก็พอ
มันพัน เดี๋ยวนะ
ตึงไว้ตึงไว้
ต้องหย่อนมันออกไม้ก่อน ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่มีไซส์
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หย่อน
มาแล้วมาแล้วมาหน่อยแล้ว ยังโยกอยู่เลยนั่นนั่นนั่นโอ้ยโอ้ย ยังอยู่
ผมเข้าไปเอง เพราะว่าน้าป้อมคุมเบ็ดจะได้ดึงมันออกเดี๋ยวตัวผมเข้าไปปลดเอง
นั่นไงยังอยู่ยังอยู่ ดิ้นอยู่เลย
มุดอีกแล้ว มันจริงนะ
นั่นแหละกิ่งนั่นแหละ กิ่งนั่นแหละ
โอ้ยไปตั้งนานแล้ว
กิ่งดิ
นี่
อ้าว
โถ่เอ้ยเสียดายถ้าไปดึงมันไม่ออกว่าตัวเนี้ยเบ็ดง้างเลย
เมื่อกี้ไผ่มันยังบังอยู่เลย
ใช่ใหญ่ด้วยอ่ะ โอ้ยเสียดายไม่อยู่
ไอ้เหี้ย
เอา
เป็ดง้างเหรอ
น่าจะง้างนะดูจากรัศมีมาแล้ว
โอ้ยสัตว์
ผมว่าปลาตัวเนี้ยผมว่าน่าจะมีไซส์5 โล
ใช่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ไม่เล็กเลย
ดึงไม่ออกเสียดาย
แม่ง ง้างเหี้ย
แล้วที่ผิดครับ
ใหญ่ตัวนี้ใหญ่เห็นตัวเลย ผมเห็นตัวดำเลย เหี้ย ง้างแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ย เสร็จเลย
นะ นี่เรากลับบ้านเลยนะ
มีห้านะผมว่ามีห้า
ต้องมี5ขึ้นครับดูแล้วดูจากมัน วิ่งออกแล้ว ถ้าปลา3 โลนี่ไม่มีทางวิ่งอย่างเงี้ย
โอ้ยงัดขนาดนั้นออกแล้ว
ใช่
ลอยออกมาแล้ว
รอบแรกคือวิ่งเข้ายังดึงออกมาได้รอบสองโอ้โหเข้าลึกเลยอ่ะ
ผมกำลังดูรังมันอยู่นะ โอ้โห แม่งเอ้ย เดี๋ยวนะนะชัยเดี๋ยว ไม่อยากไปกระทบมัน ตรงนี้มีรังชะโดนะครับ รังชะโด แต่เราไม่บอกว่าที่ไหนนะครับ เราไม่อยากไปกวนมันนะครับ บอกเลยตรงนี้มีรังชะโดอยู่นะครับ ตรงนี้มีรังชะโดอยู่ เราไม่บอกว่าที่ไหน ซุ่มไว้ ให้มันออกลูกก่อน เดี๋ยวคนมาเอามัน โอเค โอเค เรายอมแพ้ เราไม่อยากทำมัน